อยู่ตลาดปากน้ำนะครับ นี่ครับเขาบอกว่าร้านนี้ ขนมจีนกะทิอร่อยมาก จานใหญ่ครับ นี่ลูกชิ้นใหญ่ สวัสดีครับ ช่องเคโระเมนนะครับ วันนี้เรามาอยู่ร้านกะทิหม้อใหญ่นะครับ ตลาดปากน้ำนะครับ เขาบอกว่าร้านนี้จะเด่นเรื่องน้ำยากะทินะครับ ขนมจีนนะครับเขาว่าเป็น signature ของร้านนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งนะครับ ผมสั่งเป็นไก่พริกไทยดำนะครับ เดี๋ยวลองชิมเมนูนี้ดูนะครับ มาดูบรรยากาศในร้านนะครับ ในร้านจะเป็นห้องแอร์นะครับ มีทีวีมีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ จานใหญ่ครับ50 บาท มีให้เยอะมากครับ ชิมครับ รสชาติเข้มข้น ชิ้นใหญ่ เวลานี้กะทิเข้มข้นครับนี่ฟินครับข้าวไก่อบน้ำผึ้งพริกไทยดำนี่อย่างนี้ข้าวร้อนๆอย่างนี้อร่อยพนักงานมาเก็บเงินนี่กดตรงนี้ กดคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย